เมื่อ ISU เราต้องการเปิดไข่ยูนิคอร์น
นี่ไงไททูตีปีกอยู่ด้วยไททูตีแตกปุ๊บเราขายชาร์จเลยโอ้โหเฮียเป๊ะๆมี 20M ละ30 ฟองก็ลองได้แล้วมั้ง ถ้ามันอยู่20 ฟองหลังแล้วโอ้โห มันจะมาอยู่20 ฟอง พอแล้วไม่อยากเปลืองตังค์มากกว่านี้แล้ว แล้วกูซื้อไปแล้วไง แล้วกูซื้อไปแล้วไง ZGOTH เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด ZGOTH เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ ZGOTH ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตี 2ตี 3ตี 4มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก Zone4 Community by ISU Discord ที่รวมเหล่าวัยรุ่น Zone4 ไว้มากมายสะดวกใช้ง่าย commu เพียบ กดรับยศที่ติ๊กถูกเลือกเพศเลือกสายที่ตัวเองชอบได้เลย สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นห้องส่องของนะครับที่เราสามารถไปขอให้เขาส่องของให้เราได้ หรือจะเป็นตลาดซื้อขายก็สามารถขายของกันได้เต็มที่เลย รวมถึงรายชื่อคนโกงที่เราอัปเดตกันแทบทุกวัน สามารถ search หาชื่อได้อย่างง่ายดายอ้อแล้วก็อย่าลืมอ่านกฎกันด้วยนะครับใครที่อยากเข้าก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ขอเท้าขอมือขอหลังเงี้ยลั่นๆอย่างเงี้ยได้กลิ่นปีกมีคนได้กลิ่นปีกไหม ผมได้กลิ่นปีกเหมือนกัน ได้กลิ่นปีกได้กลิ่นมือได้กลิ่นเท้าแค่นั้นแหละ ไป120 cri 7 cri damage 7.5 HP 2005 cri 7.5 hit 120โอ้โหแม่งเอาไปใส่เป็น สายสมดุลได้เลยอะ ไปเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าฟองแรก Magic Scroll ฟองสองซักเอาไปซักซะไอ้สุเอาไปซักซะมันบอกงี้อุ้ยตกใจเลยหน้าใหม่ๆบอลลูน12ไก่ ลาถอดโคน หน้าไม่ซ้ำสักอันนะไม่มีซ้ำสักอันนะหน้ามาอีกแล้ว โอ้โหหน้ารัวๆโอ้ทอนแบ็ก โอ้มีนอโท โอ้โห Magic Scroll โอ้โหเชี่ยพอเลยเหลือ8ฟอง เชี่ยพอเลย4 5ช่วยพ่อด้วยลูกพ่อ โตบอกไอ้สุดเท้าหน้าเจสัน ไก่ บอลลูน จ้องเลยกูจ้องเลย ได้เท้า ไอ้บ้ากูได้เท้า ได้เท้าอยู่ในคอน อะไรวะ แล้วกูมาจริงไง เวอร์จ้า เวอร์จ้าจ้า 10K จริงเหรอพี่ชาย จริงไม่ได้พี่ชาย พี่ชายผมเรากูรวยแล้วบอมพรุ่งนี้ก็รวยอีกหวยออก 10K จริง 12K บุกเวอร์เวอร์นี่ก็เวอร์กันจังนี่ก็เวอร์กันจังจริงไหมเนี่ยเท่าไหร่อย่าโกหกได้ไหม แปะ100ต่อเลยเยี่ยดวงบาจัดดวงบาจัด เท้ามา45กูบอกแล้ว45เอาให้ และ45เอาให้ และ45มันเอาให้แค่นั้นแหละบอมเบย์กำวัด30 ฟอง30 ฟองคลองใจ ไม่งอมละไม่งอมละอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่งอมละ จริงเหรอหมื่นหนึ่งจริงวะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงปะเรื่องจริงเรื่องจังวะ อันนี้จอจี้หรือเรื่องจริงเนี่ย และสู่ขาดเท้าอยู่พอดีไงใส่เลยละกัน อือหือยูนิคอร์นชูไปดิว next step ถามราคาไหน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  next จาน next step อยู่ไหนอยู่บีไหน มันเท่าไหร่อ่ะ เลย 10K บวกไปเลยจริงเหรอ เย็ดดู 10K บวกไอ้สุรวย ขอบคุณครับ ท่วมจ้า ท่วมจ้า ดาวยูนิคอร์นท่วมจ้าน้องชายตัดโคตรถูก พี่เปิดไป30 ฟองโง่
อุ้ย3-4 ฟองเองเออ
30 ฟองโง่โง่
เลดดี
เลดดีอ๋ออันนี้เปิดให้พี่ป่ะเนี่ยเปิดเลยใช่ไหม เลดมันกุ้งกิมเมื่อกี้ C5 นะ C5 เอาให้นะถ้าไม่ใช่ C5 ไม่เอาให้นะจริงๆ เอาดีกว่าดีกว่าไปหาคนนี้ดีกว่าไปหาคนนี้ดีกว่าชายผู้นี้ชายผู้นี้ อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้พี่พิมก็ไม่อยู่โอ้ ZM มันไม่อยู่จอกันสักคนเลยเหรอวะ กูงง เอ้า พี่กับพี่ชุย ผมเปิด อะไรแบบโกโก้อะตาใหญ่เหรอ อ๋อเอ็มเบิร์ดแลนด์เอาให้ในกลุ่มเห็นขาย2 คันพี่รับฟันนะโอ้ โอ้พี่ชายราคาดีเกินกดถ้าเดมคงกดราคาของนะถ้าเดมคงกดราคาของนะ พี่เปิดดิ100 ฟองมาแน่ เชื่อผม แต่อย่าเปิด V59 59 นะมันไม่ไหวพี่ <laughs> ต้อง C5 ของแท้จุ๊บจุ๊บ ต้อง C5 ของแท้จุ๊บจุ๊บ รอดูชื่อนี่เอาแล้วเอาแล้วอู้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะเอาวะเอาวะพิมพ์คุงเอาแล้วพิมพ์คุงเอาแล้ว กี่ฟองกี่ฟองพี่ชายกี่ฟอง โอ้ยไปแล้วด้วย พิมพ์คุงกูซื้อแล้วไปแล้วไงพิมพ์คุงน้องกูป้ายยาแล้วเราดูชื่อพิมพ์คุงเว้ยเราดูชื่อพิมพ์คุงขิงจันวันหน่อยจันวันอยู่วีแล้วจันวันอยู่วีแล้วนี่มึงให้กูเดินไปขิงทุกคนใน KOL เลยไง
เหี้ยเขาว่ากูเป็นเด็ก เด็กปัญญาอ่อนโชว์ของ เฮ้ยชื่อพี่ชายผมขึ้นยังชื่อพี่ชายปิมคุงผมขึ้นหรือยังดูของพี่ปิม ไหนวะไอ้สุเด็กเลี้ยงแกะไม่เจริญหรอกมึง เขาเปิดไม่ได้หรอพี่เปิดไม่ได้หรอ โอ้โหพี่ชายพี่ผมบอกแล้วอย่าเปิด V59 ผมบอกพี่ชายแล้วมันไม่ไหว V59 อ่ะ